สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ท่านนายกแถลงการอัปเดตโครงการสวัสดิการรัฐต่างๆ ณ ทำเนียบรัฐบาลหลังประชุมมติครม.รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
สวัสดีนะครับ วันนี้ก่อนเริ่มประชุมครม.ผมก็ยินดี นะครับที่เราได้มีโอกาสร่วมงานสงกรานต์แบบไทยๆกับครม.และเจ้าหน้าที่นะครับ ตามวิธีธรรมเนียมแบบปฏิบัติประเพณีที่ดีงามของไทยที่เราจัดแบบ New Normal นะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทย และเป็นนิมิตหมายนิมิตหมายอันดีในการจะเริ่มต้นสิ่งที่ดีในปีต่อไปนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นขอใช้โอกาสนี้เป็นตัวแทนของรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐขอขอบคุณพี่น้องสื่อทุกท่านอย่างจริงใจนะครับ ตลอดปีที่ผ่านมาท่านก็ได้ช่วยในการเผยแพร่ข่าวสารของภาครัฐนโยบายของรัฐบาล ไปสู่พี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับ เพื่อให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจ และได้มีการ ช่วยกันในเรื่องของการต่อต้านข่าวปลอมที่เกิดขึ้น ผมเองนั้น ถือว่าสื่อมวลชนนั้น มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะสร้างการรับรู้แล้วก็การนำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐได้อย่างจริงจังนะครับหาก เราไม่มีพวกท่าน เราก็คงทำงานได้ลำบากมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ขอขอบคุณ แล้วก็ในความรู้สึกของผมกับสื่อนั้น ผมรู้สึกผูกพัน และเคารพในการทำงานของท่านนะครับมาโดยตลอด ที่เราต้องทำงานร่วมกันท่ามกลางอุปสรรคและความเสี่ยงความท้าทายต่างๆในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาทั้งในอดีตและปัจจุบันพร้อมๆกันกับพวกเราทุกคนนะครับ แต่โอกาสนี้ก็ถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลาย เดชะพระบารมีแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าพระราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้โปรดบันดาลให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนรวมไปถึงประชาชนโดยทั่วไปนะครับครอบครัวของท่านด้วย ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง สบายกายสบายใจสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับเราหวังว่าเราคงจะได้ทำงานกันด้วยความราบรื่น ในการช่วยกันนำพาขับเคลื่อนประเทศไทยไปอย่าง จนเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในวันนี้ได้ไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ในส่วนของการประชุมครม.นั้น มีการพิจารณาหลายเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่ผมเน้นย้ำในที่ประชุมก็คือการแก้ปัญหาราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โลกด้วยนะครับที่ควบคุมได้ยาก นั่นคือปัจจัยความขัดแย้งระหว่างกันนะครับซึ่งคาดว่าอาจจะยังไม่ยุติโดยเร็ว ทำให้ค่าใช้จ่ายทุนต่างๆเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะน้ำมันก๊าซปุ๋ยอาหารสัตว์และอื่น แล้วพอยิ่งปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยผมก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับวันนี้ก็ได้มีการหารือต่างๆเพราะผมเข้าใจดีถึงพี่น้องที่เดือดร้อน คือเดิมเนี่ยเราเคยหารายได้ได้เท่านี้เราใช้จ่ายเรื่องอุปโภคบริโภคเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็อยู่ได้วันนี้เมื่อราคาสินค้าแพงขึ้นเพราะนั้นรายได้ทั้งของท่านทั้งวัน หรือทั้งเดือนมันจะต้องไปใช้ในด้านนี้ทั้งห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเงินที่จะเหลือไปอย่างอื่นมันก็ได้ยากนะ รัฐบาลเข้าใจตรงนี้นี่คือเรื่องง่ายๆเรื่องเงินเฟ้อนะผมก็พยายามจะหามาตรการที่มารองรับตรงนี้ นะแต่เราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับท่านก็ทราบดีถึงปัญหาเรื่องงบประมาณของเราซึ่งทำหลายอย่างด้วยกัน นะ ข้อสำคัญก็คือเราไปหยุดยั้งเรื่อง การลงทุนของภาครัฐไม่ได้มากนักนะเพราะฉะนั้นเป็นเป็นโครงสร้างสำคัญนะที่ทุกคนได้รับประโยชน์นะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดนี้คือเกษตรกร นะมันจะมีผลกระทบเป็นห่วงโซ่ไปถึงผู้ประกอบการ สุดท้ายกลับมาที่ผู้บริโภคนะครับผมให้ทุกกระทรวง ได้มีการแก้ไขมาอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับโดยหลักการสำคัญคือสินค้าต้องไม่ขาดตลาดไฟฟ้าไม่ดับอะไรอย่างเงี้ยนะ ราคาต้องไม่สูง แล้วก็ต้องมีการปรับราคาของสินค้าที่ควบคุมทั้งหมดสิบแปดหมวดนะครับ ในเรื่องของช่องทางในการส่งออกการส่งไม้ไปจีนเหล่านี้สินค้าไปจีนที่มันล่าช้าบ้างอะไรบ้างกำลังแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน โดยการหารือรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็เรื่องการขนส่งสินค้าก็ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ มีการเคารพหลักการซึ่งกันและกันนะครับมีการแก้ปัญหาที่ต้นทาง ลดขั้นตอนลงนะอาจจะมีการตรวจสอบในประเทศต้นทางของเราก่อน เพื่อจะไม่เสียเวลาที่โน่นอันนี้ก็ต้องเป็นข้อตกลงระหว่างเราทั้งสองฝ่ายนะครับ นอกนั้นแล้ววันนี้ก็สรุปมาว่าเรามีสิบมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนด้านพลังงานอนุมัติไปแล้วนะครับหลายโครงการเริ่มดำเนินการไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือเห็นผลจากการช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มเปราะบางพี่น้องหาเช้ากินค่ำจำนวนหลายล้านคน อันนี้ก็น่าจะพอประคับประคองให้พวกเราผ่านภาวะนี้ไปได้อย่างดีที่สุดนะครับ นอกนั้นวันนี้ก็พิจารณาหลายเรื่องที่สำคัญอีกนะครับครม.เรื่องการสร้างรายได้เพิ่มขีดว่าในการแข่งขันการพัฒนาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ การพัฒนาคุณภาพชีวิตการอำนวยความสะดวกของประชาชน ซึ่งเดี๋ยวโฆษกแต่ละท่านก็จะได้แถลงข่าวให้ทราบรายละเอียดนะครับ เรา ต่อสู้โควิดมาแล้วนานกว่าสองปีนะครับ วันนี้ก็หลายอย่างก็เริ่มคลี่คลาย จากผลสำเร็จของเราในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆไปพร้อมๆกันด้วยเช่นการสนับสนุนรถรถยนต์ อี วี รถส่วนตัวรถ ประจำทางต่างๆก็เริ่มจัดหา นะครับเข้ามาใหม่ ซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศที่เราจะนำด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับ เศรษฐกิจหมุนเวียน บนพื้นฐานที่สมดุลยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะฮะ การลดโลกร้อนลดคาร์บอนการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่เทคโนโลยีดิจิทัล การสร้างเขตอุตสาหกรรมเมืองอัจฉริยะเหล่านี้ นะครับเพื่อจะพัฒนานวัตกรรมของเรานำไปสู่ ให้มีรายได้สูงขึ้นรายได้เข้าประเทศมากขึ้นนะครับ รัฐบาลก็ได้วางโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางหลวงเส้นทางรถไฟรถไฟฟ้าทั่วประเทศนะครับทั้งในกรุงเทพและภูมิภาค สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ที่หารือกันในที่ประชุมก็คือว่า กุญแจสำคัญของความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนก็คือการเพิ่มรายได้ ซึ่งการเดียวกันต้องควบคู่กับการแก้ปัญหาหนี้สินและความยากจนอย่างยั่งยืนในเชิงรุกนะครับ วันนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่ออกมาแก้ปัญหาเรื่องหนี้ ครัวเรือน หนี้การผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์การประนอมหนี้การเจรจาไกล่เกลี่ยพวกนี้ นะวันนี้ก็ทาง กระทรวงยุติธรรมหน่วยงานหนึ่งในหลายๆหน่วยงานที่ทำในเรื่องนี้ ออกมาชี้แจงถึงผลสำเร็จก็หลายพันรายในขณะนี้นะครับก็ขอให้ ทุกกระทรวงแนะนำแบบอย่างไปทำอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของเกษตรวันนี้เราต้องดูว่าทำไงพี่น้องเกษตรกรเราจะอยู่ได้วันนี้คงไม่ใช่เพราะวันนี้วันหน้าด้วย เราพยายามจะขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องของเกษตรอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Farmer ทำระบบ AgriMap แผนที่เกษตรแผนที่บริหารจัดการน้ำเปิดช่องทางการค้าขายผลผลิตทางออนไลน์ การเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการทำการตลาด เกษตรปลอดภัย จี เอ พี นะแล้วก็การจัดหาที่ดินให้ชุมชนอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน อีกอันนี้ผมเห็นว่ามีความก้าวหน้ามากในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จนทั้งถึงวันนี้รับรายงานว่ามีคนเข้ามาประเทศเป็นจำนวนมากพอสมควรนะทำให้ ธุรกิจหลายธุรกิจมันเจริญเติบโตขึ้นโดยเฉพาะเมืองแห่งการท่องเที่ยว แน่นอนครับ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างในความแออัดในความคับคั่งเพราะบางทีเที่ยวบินก็มาในช่วงเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยลงมาเนี่ยจะเห็นว่าคนแน่นสนามบิน ผมก็ได้สั่งการทุกหน่วยงานเขาลงไปแก้ปัญหาหน้างาน นะในเรื่องของทำยังไงจะอำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้น นะครับแต่ทั้งหมดเราก็ยังทำตามมาตรการของ โควิดอยู่นะอันนี้ก็ต้องค่อยๆดูกันที่ว่ามัน มันจะเดินหน้ากันยังไงต่อไปวันนี้เที่ยวบินก็มากขึ้น คนเข้าประเทศมากขึ้นการใช้ อะไรล่ะการบริการสายการบินในประเทศก็มากขึ้นการท่องเที่ยวคนไทยก็มากขึ้น นะ แต่ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ว่าเราจะอยู่โควิดได้อย่างไรนะครับรัฐบาลก็เป็นกังวลตรงนี้ว่า ทุกคนก็ต้องยอมรับว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวไปมาจากอยู่แบบนี้มันก็แน่นอนมันก็มีสถิติขึ้น แต่เราก็สามารถจะรักษาได้รองรับได้ก็โอเคใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยินดีกับบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจหลายประเภทนะที่รับผล ดีกับในช่วงเวลานี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งภาคโรงแรมภาคบริการสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนร้านอาหารต่างๆนะผมทราบว่ามีสถิติการจองเพิ่มสูงขึ้นมาตามลำดับนะครับ อันนี้คือคือโอกาสของเรา นะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องดำเนินการในเรื่องของเรื่องเหล่านี้ให้มันเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดนะครับ ยินดี นะฮะผมก็รับฟังความเห็นมาจาก หอการค้าบ้างอุตสาหกรรมบ้างทุกวันนะโดยเฉพาะยิ่งการลงทุนใหม่ๆของเราก็เกิดขึ้นมากมาย เดี๋ยววันหน้าคงจะได้มีการแถลงชี้แจงให้ทราบว่ามีความก้าวหน้าอย่างไรอันนี้คือการทำเพื่ออนาคตด้วย ในปัจจุบันก็คือเป็นเรื่องของการจ้างงานในเรื่องของการ เ เปิดโรงงานใหม่ๆนะ การพัฒนาศักยภาพของฝีมือแรงงานอะไรเหล่านี้เพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับเขา นั้นทุกอย่างมันต้องเดินไป by step by step อย่างเงี้ยนะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยนะ เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเตรียมพร้อมตัวเองให้ดีขับรถขับรา อย่าดื่มสุราพักผ่อนเพียงพอตรวจสอบยานพาหนะเคารพกฎจราจรที่ก็พูดกันแล้วพูดกันอีกนะวันนี้ก็สถิติที่รายงานมาวันนี้ก็น้อยลงกว่าปีก่อน ถึงวันนี้นะ ก็ให้มันไม่มีเลยก็จะดีกว่ามั่งที่มันจะสูญเสียนะไม่อยากให้มีใครสูญเสียทั้งสิ้น วันนี้ก็ได้ย้ำ เรื่องแผนความปลอดภัย ทั้งในเรื่องอำนวยความสะดวกความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนน การป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ยังมีประสิทธิภาพมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางทุกเส้นทางนะครับ จะมีการกวดขันเรื่องการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นพื้นที่ แต่ละพื้นที่ก็ต้องช่วยกันรักษาพื้นที่ของท่านให้ปลอดภัยให้ชุมชนให้ปลอดภัย คนจะได้เดินทางไปมาสู่กันได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขสบค ก็ได้หารือร่วมกันในการเตรียมความพร้อมระดมสรรพกำลังบุคลากรทางการแพทย์เตียงยาเวชภัณฑ์ให้เพียงพอ ต่อผู้ติดเชื้อที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ผมเองในนามรัฐบาลเนี่ยรัฐมนตรีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดพักผ่อน ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับครอบครัวบุคคลเป็นที่รัก ปลอดโรคปลอดภัยกับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ มีอะไรไหมอย่างอื่น มีไหม
ค่ะเมื่อวานทางเจ้าหน้าที่มีการรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีมือระเบิดวัยรุ่น
อ๋อเขาก็เขาก็รายงานไปตลอดเลยจ้ะ ก็ตรวจสอบจากกล้องซีซีทีวีด้วยอะไรด้วย ก็ไปอะไร มีผู้ต้องสงสัยแล้วอะไรแล้วกำลังสอบต่อมันมีทั้งคน มี ระเบิดไว้อยู่ส่วนหนึ่ง ที่มันพักด้วยอะไรด้วยนะก็คงเป็นกลุ่มเดิมๆอะนะ ตอนนี้กำลังหาตัวคนกว้างอยู่เดี๋ยวก็คงเจอนะ สอบไปสอบมาเดี๋ยวก็เจอเจอเองอ่ะก็ไม่อยากให้ใครทำทั้งนั้นอ่ะช่วงนี้ไม่ควร ไม่ว่าจะช่วงไหนมันอันตรายอ่ะทำทำไมอ่ะ บ้านเมืองกำลังดีๆอยู่อ่ะนะ แล้วมันจะแก้ไขได้ได้ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันเนาะอืม มีอะไรไหม
ใช่
ก็ผมเห็นนึกฮะ ใช่ดิที่สุดอะที่ปลอดภัยอะชีวิตไง ชีวิตตัวเองชีวิตครอบครัวชีวิตคนอื่นนั่นแหละ นั่นคือคือวัฒนธรรมประเพณี ธรรมเนียมของไทยนะ เราต้องช่วยกันไง นะไม่มีใครสามารถจะไปดูแลได้หมดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเวลาที่ท่านเป็นอิสระของท่านเองทำไม่ได้ นะเพราะนั้นต้องรักคนอื่นก็ด้วยนะพอเสียใจ ทุกครั้งไปเวลามันเกิดอุบัติเหตุผมก็เสียใจนะการสูญเสียไม่เคยสบายใจเรื่องเหล่านี้ ถนนเราก็มีเยอะขึ้นมันก็สภาพมันก็ดีขึ้นคนก็ขับรถเร็วขึ้น แต่ช่วงสงกรานต์มันคงแออัดนะคงเร็วมากไม่ได้แต่ก็เห็นมันก็มีบาดเจ็บสูญเสียทุกทีเหมือนกันเนาะ เออ
ต้องมีการกำชับเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นไหมคะท่านนายก
อันนี้ก็ย้ำเตือนมาตลอดแล้วจ้ะนะอย่างว่าไอ้คนจ้องไอ้คน จะทำเนี่ยไอ้คนระวังมันก็มันก็อย่างว่าเนาะมันก็จะ พื้นที่มันกว้างพื้นที่มันใหญ่คนมันเยอะ นะ แต่เขายังทำเต็มที่จ้ะนะย้ำอยู่แล้วทุกหน่วยงานเขาทราบอยู่แล้วเนาะ มันเป็นหน้าที่ของเขาไงต้องย้ำอะไรกันบ่อยอะนะเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราแต่งตั้งใครมาเราก็ต้องกำกับดูแลคนเหล่านั้นให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะจ๊ะอืม โอเคนะ ก็เมื่อกี้ก็ถามแล้วว่ามีป้ายอื่นๆอีกไหมอะไรไหมพรรคอื่นพรรคอื่นมีไหมมันก็มีทุกพรรคละมั้งเนาะ ก็ถ้ามันไม่มีอะไรผิดกฎหมายก็ว่ากันไป นั่นในนามแต่ละพรรคเขาก็ทำได้
แต่เขาไปมองว่าเหมือนท่านพลเอกประวิตรจะมาเป็นนายกเอง
ก็ถ้าก็ยืนยันร้อยครั้งแล้วว่าถ้าไม่เป็น
แต่คนรอบข้างท่านพลเอกประวิตรเหมือนอยากจะให้ท่านประวิตร
ผมไม่รู้ว่าใครพูดผมไม่รู้แต่ผมถามก็พลเอกวิทย์ท่านก็พูดแบบเดิมทุกครั้งอ่ะ ไม่เราเริ่มไม่เคยพูดกันเรื่องนี้ไม่เคยสงสัยเรื่องนี้ นะไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมแตกคอก็ได้ทั้งสิ้นนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
เชื่อเชื่อมั่นว่าพลเอกประวิตรก็ไม่ได้อยากมาเป็นนายกในอนาคต
ท่านไม่เคยบอกว่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นหรอกนะ แต่ท่านก็บอกผมว่าก็ยินดีก็สนับสนุนนายก
ค่ะก็คือตัวท่าน
ตลอดไป
ตัวท่านนายกเองก็ยังอนุญาตให้พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนต่อไปในคราวหน้าใช่ไหมคะ
อ้าว มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะแต่วันนี้ผมก็อยู่ประชารัฐนั่นแหละใช่ไหมอย่าไปให้ความสำคัญมากเลยนะ มันยังไม่ถึงเวลาของมันนะแล้วผมไม่ได้พูดว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนอะไรต่างผมก็อยู่ประชารัฐอยู่อย่างเงี้ย นะจะไปไหนล่ะ ก็เขาสนับสนุนผมอยู่มาเป็นวาระนี้แล้วนะ เรื่องของพรรคอื่นๆก็ไม่เรื่องของแต่ละพรรคก็ดำเนินการกันไปนะว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเมืองเราสงบ เราผมก็ยินดีร่วมงานกับทุกพรรคกันแหละ
ไหนไหนจะอยู่พลังประชารัฐแล้วจะลงปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐยังไม่ถึงเวลา
อืมก็ถามเองก็ตอบได้อยู่แล้ว โอเคนะ
จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับคำแถลงการณ์ของท่านนายกณทำเนียบรัฐบาล ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ